อี เอฟ Executive Functions ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวเรามาแต่กำเนิด แต่เป็นสิ่งที่สมองพัฒนาขึ้นได้ ซึ่งในวัยเด็กจะเป็นช่วงที่สมองพัฒนา อี เอฟ มากที่สุด โดยเฉพาะช่วงอายุ สามถึงห้า ปี และจะพัฒนาไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ตอนต้น จึงหยุดการเจริญเติบโต โดยสิ่งที่กระตุ้นให้สมองพัฒนา อี เอฟ คือ ประสบการณ์ชีวิตที่ได้รับในช่วงวัยเด็ก การมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่สำคัญที่สุด คือพ่อ แม่ ผู้ปกครอง และการได้มีโอกาสเรียนรู้ เล่น หรือทดลองสิ่งต่างๆ เทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพ โดยการนำของนางสาวอุบลใจวรรณะ นายกเทศมนตรีตำบลแม่สายมิตรภาพ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาด้านสมอง การใช้ภาษา ทักษะทางสังคม ทางอารมณ์ และการเคลื่อนไหว เป็นการสร้างรากฐานสำหรับการเจริญเติบโต และการเรียนรู้ทุกๆด้าน จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแลเด็กปฐมวัย เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีความรู้ความเข้าใจ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ของเด็กปฐมวัย ผ่านการลงมือปฏิบัติ เพื่อสร้างโอกาสทางการเรียนรู้และพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ ตลอดจนเพื่อให้ผู้ปกครองสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ให้แก่เด็กปฐมวัยเพื่อพัฒนาไปตามวัยอย่างเต็มศักยภาพ การฝึกอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแลเด็กปฐมวัย การเสริมสร้างทักษะสมอง อี เอฟ เด็กปฐมวัย ได้ดำเนินการเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารหอประชุมเทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพ มีผู้ปกครองของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพ เข้าร่วมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน ซึ่งได้รับความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์เรื่อง ความสำคัญของการพัฒนาสมองของเด็กปฐมวัย โดยแพทย์หญิงจริยารัตน์ นิธิพิพัฒน์โกศล นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ กุมารแพทย์โรงพยาบาลแม่สาย ฐานกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน สี่ ฐาน ประกอบด้วย การเสริมสร้างทักษะสมอง EF เด็กประถมวัยกิจกรรมกิน โดยนางสาวกิตติมา ธีราประภาเศรษฐ์ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโป่งผา การเสริมสร้างทักษะสมอง EF เด็กปฐมวัย กิจกรรมกอด โดยนางสาวจันจิรา หานตระกูล ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโป่งผา การเสริมสร้างทักษะสมอง EF เด็กปฐมวัย กิจกรรมเล่น โดยนางสาวผไทพร เถียนทอง ตำแหน่งนักกิจกรรมบำบัดปฏิบัติการโรงพยาบาลแม่สาย การเสริมสร้างทักษะสมอง EF เด็กปฐมวัย กิจกรรมเล่า โดยนางปราณีจันทิมา ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีเมืองชุม หลังจากการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเสร็จสิ้น เทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพ ได้ดำเนินการสำรวจความคิดเห็น และรายงานสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ จำนวนพ่อแม่ผู้ปกครองที่เข้าร่วมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมอง EF ในเด็กปฐมวัย ร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดสาม ของจำนวนพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหมด พ่อแม่ผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย และเห็นความสำคัญในการส่งเสริมทักษะ EF ให้แก่เด็กปฐมวัย ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า พ่อแม่ผู้ปกครองมีความสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย ร้อยละ แปดสิบแปด พ่อแม่ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการดังกล่าว ร้อยละ เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เด็กเล็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพ ได้รับโอกาสในการเรียนรู้ และได้รับการพัฒนาทักษะสมอง EF จากคุณครู พ่อแม่ผู้ปกครอง ทั้งการคิดวิเคราะห์ เสริมสร้างจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์จากการเล่น และฝึกทักษะการแก้ปัญหาด้วยตนเอง รวมไปถึงทักษะสมอง EF อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเด็กทางด้านอารมณ์และสติปัญญา ซึ่งในการพัฒนาทักษะ EF พ่อแม่และผู้ปกครองมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมทักษะ EF ให้แก่เด็กปฐมวัยในทุกๆด้าน เพื่อให้มีความพร้อมสู่การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนไปของโลกและสังคมในอนาคตต่อไป
สำหรับแม่นะคะแม่จะชอบ ฐานที่สี่ค่ะจะแนะนำให้เด็กได้รู้วิธีการสื่อสารแล้วก็เลี้ยงโดยวิธีใดถูกต้องแล้วก็วิธีการ ออกกำลังกาย แล้วก็ฝึกโยคะแล้วก็ทำให้เด็กมีจิตใจสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆก็ชอบทั้งสี่ฐานเลยนะคะ เพราะว่า เออมันมีประโยชน์กับลูกเราทั้งสี่ฐานเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้เลือกก็ฐานที่สามค่ะ เกี่ยวกับการกินนะคะ เพราะว่าเราจะได้สามารถอยู่กับลูกแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันภายในบ้านค่ะ
ค่ะ
ก็คือส่งเสริมในการกินด้วยค่ะ ว่ากินอะไรมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ